รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่พารู้พารวยวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกับผมอีกบรรพตหาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานเช่นเคยนะครับ รายการพารู้พารวยก็จะเป็นรายการที่พาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวสาระความรู้ดีๆแบบชิลๆสบายๆกันนะครับ วันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้เสริมจากการเย็บปักถักร้อยที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่ขึ้นชื่อมากที่สุดเลยนะครับว่าอร่อยคุณภาพดีเยี่ยมเลยนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับสองเรื่องนั้นพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องแรกกันก่อนนะครับตอนนี้นวัตกรรมของคนไทยเนี่ยไปไกลมากๆแล้วครับ สามารถผลิตเครื่องที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ในอากาศ หลักการทำงานของเครื่องนี้จะเป็นอย่างไร ตอบโจทย์ให้กับพวกเราในยุคนี้ในรูปแบบไหนติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
จะดีแค่ไหนนะครับถ้าเรามั่นใจว่าทุกลมหายใจที่เราสูดเข้าไปในร่างกายนั้นจะปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่มีนักวิทยาศาสตร์ไทยได้คิดค้นและพัฒนาเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศเป็นรายแรกและเป็นรายเดียวของประเทศโดยการฆ่าเชื้อใช้วิธีดูดอากาศเข้าไปภายในโพรงจากด้านล่างนะครับผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ซี ที่มีในแสงอาทิตย์แล้วก็ปล่อยอากาศบริสุทธิ์มาด้านบนของเครื่องที่ชื่อว่า โซ เอ็น ยู วี Care สองห้าสี่ Airflow สามารถฆ่าเชื้อโรคภายในห้องได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
จะเห็นว่าเห็นทางสบสเห็นทุกคนให้ล้างมือให้เช็ดพื้นผิว แต่พี่ก็มานั่งมองว่าเอ๊ะแล้ว เวลาที่เราอยู่ร่วมกันหายใจร่วมกันเนี่ยมันไม่มีเครื่องล้างอากาศ มันไม่มีเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศนะคะ ด้วยช่องว่างตรงนี้ก็เลยมองว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ใช้ในปัจจุบันทั้งโลก ทางโซนเทคอะค่ะก็พัฒนาเครื่องตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่า สามารถล้างหรือฆ่าเชื้อในอากาศในขณะที่มีคนอยู่ได้อย่างปลอดภัย
เครื่องล้างอากาศนี้มีประสิทธิภาพไม่ต่างจากการพ่นฆ่าเชื้อแบบควันหรือเครื่องพ่นละอองนะครับแต่มีข้อดีสำคัญก็คือความปลอดภัยเพราะว่าเป็นระบบปิดจึงเปิดใช้งานได้ตลอดแม้มีคนหรือสิ่งมีชีวิตอยู่ อีกทั้งวิธีการนี้นะครับยังใช้เวลาไม่ถึงสองวินาทีในการฆ่าเชื้อผ่านโพรงครับ
เขาจะดึงอากาศหายใจที่เราใช้ร่วมกันนะคะเข้าไปในโพรงฆ่าเชื้อ แล้วในโพรงฆ่าเชื้อเนี่ยเรามีความเข้มข้นของรังสี ยู วี ซี ในระดับที่สูงมากนะคะที่สามารถฆ่าเชื้อแล้วก็ลดการปนเปื้อนของเชื้อที่ทำให้เราสามารถติดต่อทางอากาศได้เพราะฉะนั้นเมื่ออากาศ ชุดที่ผ่านโพรงฆ่าเชื้อเข้าไปแล้วค่ะอากาศที่ออกมาเนี่ยปริมาณเชื้อโรคที่เรียกว่าแอร์บอร์นหรือทำให้เราติดเชื้อจะลดลงค่ะ
นอกจากไวรัสแล้วก็ยังรวมถึงแบคทีเรีย ไรฝุ่น จนถึงเชื้อรา ทำให้ช่วยลดอาการของผู้เป็นภูมิแพ้ได้ด้วย โดยผ่านการรับรองประสิทธิภาพจากศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพ หรือ ไบโอเทค ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลจากสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ รวมทั้งมาตรฐานจากศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า พี เทค ผ่านสคบ และมาตรฐานมกโดยขนาดความสูงของเครื่องก็ผ่านการออกแบบตามหลักวิศวกรรมนะครับที่จะให้ประสิทธิภาพเหมาะสมที่สุด เหมาะกับพื้นที่ห้องปิดในขนาดไม่เกิน เจ็ดสิบ ตารางเมตร โดยเฉพาะห้องที่ใช้เครื่องปรับอากาศครับ
เราไม่ได้บอกว่าเครื่องนี้เนี่ยถ้ามีแล้วมันจะไม่ติดเชื้อ เพราะหน้าที่ของเครื่องมันคือลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในอากาศ เพราะเนื่องจากมันจะดูดอากาศที่ใช้งานเนี่ยเข้าไป แล้วทำการฆ่าเชื้อ แล้วก็ปล่อยอากาศนั้นกลับออกมาเป็นอากาศที่ปราศจากเชื้อโรค ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีในพื้นที่ปิดที่มีเครื่องปรับอากาศ
ผมเชื่อว่ามันสามารถถอดหน้ากากได้ เพียงแต่ว่าก็ต้องอยู่ในระยะระดับหนึ่ง เพราะว่าอากาศ เชื้อโรคมันมันแค่เราหายใจเข้ามันก็ เข้ามาแล้ว โอเคว่าตัวนี้มันดูดได้ แต่ว่าถ้าเขามาอยู่ใกล้ๆแล้วจามมันยังไงมันไม่มีทางดูดทัน นะครับ
และอีกข้อดีก็คือสามารถกำจัดกลิ่นได้ โดยทดสอบนะครับนำกาแฟมา กลิ่นที่ออกจากเครื่องนั้นแทบจะไม่มีเลย หรือแม้แต่อาหารผลไม้ที่มีกลิ่นแรงก็เช่นเดียวกัน และการใช้งานที่ง่ายแค่กดปุ่มเปิด ขนาดที่ไม่ใหญ่มาก เคลื่อนย้ายได้สะดวก จึงยังเหมาะกับการใช้งานในบ้านที่มีความเสี่ยง มีผู้สูงอายุหรือมีเด็ก และยังสามารถเปิดใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่วนค่าบำรุงรักษาก็ถือว่าไม่สูงมาก เพราะว่าไม่ต้องมีน้ำยาหรือไส้กรอง จะมีเพียงแค่หลอดไฟนะครับที่อายุใช้งานราว หนึ่ง ปีครึ่ง หรือประมาณ แปดพัน ชั่วโมง ส่วนค่าไฟทดสอบเปิดตลอดเวลา หนึ่ง เดือน ก็กินไฟราว สามสิบ บาทเท่านั้น ปัจจุบันรูปแบบเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศของต่างประเทศนะครับ มักจะเป็นการปล่อยประจุไฮดรอกซิล ซึ่งก็อาจมีสารตกค้างได้แต่รูปแบบ ยู วี ซี ที่ปลอดภัยยังไม่มีนะครับ ทางผู้ผลิตจึงเล็งเห็นโอกาสจะส่งขายต่างประเทศ อาจจะเป็นนวัตกรรมที่เชิดหน้าชูตา ฝีมือคนไทยไปสู่สากลครับ
มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องมีสินค้าดีๆที่ผลิตเองใช้เองและให้คนต่างชาติเนี่ยได้ใช้ด้วย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปรอเทคโนโลยีจากต่างชาติเป็นลักษณะ second hand มือสอง รอเขาใช้จนเสร็จ กว่านวัตกรรมมันจะมาถึงเรา มันก็บางทีมันก็ช้าไปแล้ว โดยเริ่มต้นนะครับ เราอยากจะขายประเทศรอบบ้านก่อน เพราะว่าเราก็มีเคสของการติดจากรอบบ้าน
สำหรับพื้นที่ที่ใหญ่กว่า เจ็ดสิบ ตารางเมตร ก็สามารถออกแบบเครื่องให้มีประสิทธิภาพเข้ากับขนาดสถานที่ได้ ฉะนั้นหลังคลายล็อกให้คนใช้บริการทานอาหารในร้าน หรือที่ทำงานใดนะครับ เครื่องฆ่าเชื้อในอากาศจะเป็นเครื่องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ให้ธุรกิจของคุณไปต่อได้ในยุค New Normal ที่เรายังต้องอยู่กับโควิดอีกนานนับปี หรือแม้แต่จะมีเชื้อโรคชนิดใหม่อุบัติขึ้นอีกในอนาคต จิรสวัสดิ์เกษรัตน์ถ่ายภาพ รัฐภูมินินสิริ รายงาน
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับนวัตกรรมเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศตรงนี้เชื่อนะครับว่ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับถ้าหากว่ามีการสร้างแบรนด์ดีๆไม่แน่นะครับเราจะสามารถส่งออกแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับก็ลุ้นเอาใจช่วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามการหารายได้เสริมในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้กับงานเย็บปักถักร้อยที่สวยงามมากๆช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Wisdom ที แอนด์ บี Media Global Vibrate Happiness Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของพารู้พารวยครับคุณผู้ชมครับคนไทยนั้นเก่งมากเรื่องของเย็บปักถักร้อยครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นช่องทางที่จะทำให้หลายคนนั้นหารายได้เสริมได้นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างแบรนด์ที่มีชื่อว่า Finnnnn ครับน่าจะฟินจริงๆครับเพราะตัว เอ็น นี่เยอะมากๆเลยนะแนวความคิดของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
คือเราเป็นคนชอบแมวเราก็ปักแมวแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เรามีความสุข พอเราเอาไปโพสต์ลงโซเชียลมันก็เกิดกระแสตอบรับว่ามันขายได้ มีคนสนใจว่าเออถ้าปักลายนี้ได้ไหมสนใจทำเป็นของขวัญให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราทำขายเราก็ได้ feedback กลับมาแบบ ชอบสินค้านี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขกับที่ทำตรงนี้ เหมือนได้ค้นพบตัวเองมากขึ้น แล้วก็มันสามารถเติมเต็มชีวิตของเราได้ด้วยค่ะ
การเย็บปักงานอดิเรกที่ทำรายได้ ซึ่งน้องมุกปัทวิการแก้วพร้อมฤกษ์เจ้าของสินค้าแฮนด์เมดแบรนด์ชื่อ Finnnnn วัย ยี่สิบหก ปีเปรียบเทียบว่าเป็นงานเพื่อเติมเต็มชีวิตที่ขาดหาย หลังทิ้งงานประจำและมาเริ่มต้นต่อยอดงานอดิเรกในการเย็บปักให้เป็นอาชีพ จากจุดเริ่มต้นปักรูปสัตว์ที่ตัวเองรัก สู่งานปักที่ลูกค้าชื่นชอบ ก็ทำให้เธอได้ออกแบบงานหลากชนิด สร้างประสบการณ์มากยิ่งขึ้น
งานที่ทำจะมีหลักๆจะเป็นพวงกุญแจ แล้วก็กระเป๋าบิ๊กแบ็คตลับกระจก ยางมัดผม บางทีก็ลูกค้าก็จะส่งเสื้อหรือกระเป๋ามาให้ปัก องค์ประกอบที่สำคัญน่าจะเป็นส่วนของการออกแบบงานปัก บางทีลูกค้าอาจจะให้เป็นรูปถ่ายมา อย่างเช่นรูปหมา รูปแมว เราจะต้องมาออกแบบเพื่อให้มันเป็นงานปัก เพราะว่านั้นมันเป็นภาพ เราจะต้องมาทำเป็นลายเส้นเป็นด้าย พอทำเป็นด้ายก็ต้องออกแบบพวกองค์ประกอบสีต่างๆ ออกแบบดีเทลว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงในในส่วนที่ลูกค้าเขาบีบออกมาค่ะ
ตลอดระยะเวลาประมาณ สอง ปี ก็เกิดงานชิ้นใหม่เพิ่มขึ้นชิ้นแล้วชิ้นเล่า จากการปักงานตามสั่งที่เธอคิดว่าเป็นความท้าทาย โดยความต้องการของลูกค้ามีส่วนสำคัญทำให้เธอได้พัฒนาฝีมือ ได้ออกแบบงานชิ้นใหม่ ต่างแบบต่างสไตล์ ตอบสนองคนทุกวัยเพิ่มขึ้น เมื่อรวมเข้ากับพรแสวง หรือคือการแสวงหาความรู้ใหม่เพิ่มเติม ก็จะช่วยขจัดความยากที่มีออกไปได้และรางวัลชีวิตที่ได้รับเสมอมา ก็คือความพอใจของลูกค้าและการสั่งซ้ำ
จริงๆก็เรียนรู้ด้วยตัวเองสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นพวกติดตามผลงานของคนอื่นไปด้วย ดูผลงานของคนอื่นดูว่าเขาทำยังไงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่ามันเกี่ยวกับการดูงานเยอะๆด้วยค่ะ แล้วก็ดูงานเยอะๆ แล้วเราก็เอามาออกแบบเองคือดูไว้เป็นตัวอย่าง แล้วเราก็มาเหมือนดีไซน์เอาเองว่ามันจะต้องออกมาในรูปแบบไหน
ปัจจุบันงานเย็บปักถือได้ว่ามีคู่แข่งในท้องตลาดมากขึ้น โดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายคนมีเวลาว่าง และมองหางานอดิเรก และอีกส่วนคือต้องการหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งน้องมุกก็บอกว่าทุกคนสามารถทำได้ ขอเพียงมีใจรักงานละเอียด และชอบต่อยอดสร้างสรรค์ ซึ่งงานเย็บปักก็ลงทุนไม่มาก มีเงิน หนึ่งพัน บาทก็สามารถทำงานได้แล้ว ขณะที่องค์ความรู้ก็มีอย่างกว้างขวาง ทั้งการไปเรียนรู้ในคอร์สเย็บปักการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านโลกออนไลน์ เหมือนเช่นที่เธอทำ ก็สามารถต่อยอดงานได้เรื่อยๆ หรือแม้แต่ช่องทางการขายก็ยังอยู่ในโลกออนไลน์ด้วยเช่นกัน โดยขณะนี้ตัวเธอเองก็สื่อสารและนำเสนองานกับลูกค้าผ่านเพจ ไอ จี และ Twitter ชื่อ Finnnnn ที่ต้องพิมพ์ตัว N ยาว ห้า ตัว ปัจจุบันเธอเป็นที่รู้จักและมีออเดอร์มากขึ้นต่อเนื่องจนทำแทบไม่ทัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอยังมีความฝันอยากจะมีร้านเล็กๆเพื่อโชว์เอกลักษณ์และความเป็นตัวตนให้ทุกคนได้เห็น จากงานปักเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายต่อยอดสู่งานปักมีชีวิตสะท้อนมนต์เสน่ห์งานฝีมือซึ่งใช้ศิลปะและจินตนาการเป็นสำคัญช่วยสร้างสรรค์ให้งานปักนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและช่วยเพิ่มมูลค่าสร้างความสะดุดตาให้กับผู้พบเห็นเป็นงานแฮนด์เมดชิ้นเดียวในโลกไม่เหมือนใครเพราะงานปักด้วยมือต้องทำทีละชิ้นซึ่งสิ่งนี้สามารถต่อยอดออกสู่ตลาดต่างประเทศผ่านโลกออนไลน์เป็นรายได้ที่ดีได้อีกทางด้วยจิรสวัสดิ์เกษรัตน์ถ่ายภาพพิชยาภักดิ์คล้ายมณีรายงาน
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสในการหารายได้เสริมนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใส่ใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ทำอย่างเต็มที่เลยนะครับต้องหาจุดที่แตกต่างจากคนอื่นๆให้ได้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าโลกออนไลน์นี่เปิดกว้างมากทำให้เป็นโอกาสสำหรับพวกเรานะครับถ้าคนไหนที่มีไอเดียดีๆมีความคิดสร้างสรรค์ดีๆมีความใส่ใจมากเพียงพอก็จะสามารถขายไอเดียเหล่านี้ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่ไม่ธรรมดานะครับเขาขายผ่านระบบสายพานหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับผู้ชมครับมีไอเดียดีๆเจ๋งๆครับจากร้านนี้ครับน่าสนใจมากๆครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออยู่ที่ย่านพุทธบูชากรุงเทพมหานครนี่เองนะครับไอเดียของเขาก็คือว่ามีให้เลือกทั้งหมดเจ็ดไส้ด้วยกันนะครับก็จะมีความหลากหลายแล้วแต่ว่าสิ่งที่เหนือกว่าหลายๆเจ้านะครับคือเขาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเป็นแบบสายพานนะครับให้คุณลูกค้าสามารถเลือกชิมได้แล้วก็ตรงกลางร้านเนี่ยนะฮะเขาทำกันแบบสดๆเลยเพราะฉะนั้นอร่อยแน่นอนครับติดตามวิธีคิดของเขาได้ในช่วงนี้ครับ
ปากหม้อทั้งเจ็ดไส้ถูกเสิร์ฟลงบนสายพาน เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกทานกัน ถือเป็นจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุค ที่เจ้าของร้านซึ่งเคยเป็นพ่อครัวที่ประเทศญี่ปุ่น ได้ผสมผสานความแปลกใหม่ให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวย้อนยุค โดยการนำสายพานมาปรับใช้ให้ดูทันสมัย และเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังโชว์ความสดใหม่ของการทำปากหม้อ โดยการทำกันให้เห็นแบบจะๆเพื่อให้ลูกค้าดูกันแบบเพลินๆและเสิร์ฟกันแบบจานต่อจานเลยล่ะครับหากพูดถึงเรื่องของปากหม้อของที่นี่แล้วต้องบอกว่าร้านนี้ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนเพราะเขามีไส้ให้เลือกถึงเจ็ดไส้ไม่ว่าจะเป็นกุยช่ายหน่อไม้กุ้งแห้งวุ้นเส้นเห็ดหอมหมูยอกุ้งหมูสับไชโป๊และข้าวโพด กว่าจะมาเป็นเจ็ดไส้นี้ก็ผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วหลายครั้งจนกระทั่งได้เจ็ดไส้ที่ลงตัวและถูกใจลูกค้ามากที่สุดทำให้ร้านนี้เคยมียอดขายปากหม้อสูงถึง หนึ่งพัน จานต่อวันถ้าไม่อร่อยจริงคงจะไม่ขายได้เยอะขนาดนี้แน่ๆ
จริงๆ ชื่อร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุคใช่ไหมคะไส้เราอะที่มีตอนแรกก็คือสามไส้กุยช่ายไชโป๊แล้วก็หน่อไม้กุ้งแห้งมันก็จะเป็นแบบย้อนยุคที่สมัยก่อนมันหาได้ง่ายๆแล้วก็ทำที่แบบไม่ยากแต่กว่าจะพัฒนาสามไส้เนี้ยค่ะให้มันอร่อยก็มีขั้นตอนเพราะว่ากุยช่ายอะถ้าเผื่อผัดไม่ดีทำไม่ดีมันก็จะขมหน่อไม้ถ้าเผื่อล้างไม่สะอาดอะค่ะมันก็จะมีรสชาติเฝื่อนพอเราพัฒนาสามไส้เนี้ยได้แล้วอะเราก็เลยมีอีกสี่ไส้เข้ามาก็คือพวกกุ้งหมูสับหมูยอทรงเครื่องวุ้นเส้นเห็ดหอมแล้วก็ไส้ข้าวโพดค่ะ ดูจากแบบลูกค้าค่ะส่วนใหญ่เขาแบบเอ้ยไส้มันน้อยไปมีไส้อื่นเพิ่มไหมแล้วก็ดูจากความชอบจากคล้ายๆแบบร้านคนอื่นนะคะเออเอามา adapt ประยุกต์อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ทำให้มีไส้เพิ่มมากขึ้น
ปากหม้อของร้านนี้จะกินกับซีอิ๊วหวานโรยด้วยกระเทียมเจียวแบบกรอบๆที่ทางร้านเจียวเองก็อร่อยหรือจะทานคู่กับน้ำซุปแสนอร่อยของทางร้านก็มีให้เลือกถึงสี่รสชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นซุปน้ำใส ซุปเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำและต้มยำสูตรดั้งเดิมจากสุโขทัยที่กลมกล่อมด้วยความหวานจากน้ำตาลและความเปรี้ยวจี๊ดจากมะนาวแท้ที่หลายคนบอกว่าทานเสร็จแล้วจะต้องซดน้ำซุปต่อจนหมดเกลี้ยง ทั้งสี่รสชาตินี้ก็จะมีความอร่อยที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแม้ว่าร้านนี้จะเปิดในช่วงโควิดระลอกสองเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาแต่ทางร้านก็ไม่ย่อท้อปรับกลยุทธ์การขายเน้นขายแบบออนไลน์ทำให้มีลูกค้าออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
เอาตรงๆเลยนะคะช่วงแรกที่เปิดอะคือไม่ได้คิดเลยเลยว่าแบบจะมีผลกระทบโควิดตอนที่เปิดอะ ผลกระทบโควิดรอบสองอะมันยังไม่ได้มีผลมากช่วงที่เปิดร้านแรกๆค่ะสิบหกพฤศจิกที่เปิดมาพอเปิดได้ประมาณเดือนกว่าโควิดรอบสองมันมาแล้วคือเราก็ตื่นตระหนกเหมือนกันก็เลยแบบ พนักงานตอนนั้นมีพนักงานอยู่ประมาณแปดคนค่ะก็เลยเขามาสลับกันทำงานเพราะว่าไม่สามารถนั่งในร้านได้ช่วงนั้นที่ประกาศก็เลยคนนี้มาวันหนึ่งอีกคนนึงหยุดอะไรพวกนี้ก็คือไม่ทิ้งลูกน้องแล้วก็ทำออเดอร์ออนไลน์ให้มันมากขึ้นแบบให้ส่วนลด ออนไลน์อะไรพวกนี้ค่ะพวก Grab ไลน์ แมน Gojek ลดแบบห้าสิบบาท สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ก็ได้มาจากช่องทางออนไลน์เยอะขึ้น
ด้วยรสชาติความอร่อยที่ถูกพูดถึงกันแบบปากต่อปากและการโปรโมทของทางร้านผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆทำให้ลูกค้าหลายคนสนใจและเดินทางมาชิมกันถึงที่ร้านครับ
เห็นรีวิวใน Facebook อะค่ะ แล้วก็เพื่อนมากิน แล้วเพื่อนบอกว่าอร่อยก็เลยมาลอง กินเกือบทุกไส้เลยค่ะ อร่อยมากค่ะ แป้งที่นี่นุ่มกว่าที่อื่นค่ะ แล้วก็บางกว่าที่อื่น คือจะได้ไส้เยอะกว่า แล้วก็ที่นี่ก็คือเหมือนกินคู่กับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรือว่ากินคู่กับน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ มันก็เลยต่างจากที่อื่น มาลองทานดูนะคะ ที่นี่ก็คืออร่อยตามคำรีวิวเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสายพานไส้แน่นเครื่องครบแบบนี้ขายเพียงจานละ สิบสอง บาท ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็แวะกันเข้ามาได้ โดยร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุคสาขาพุทธบูชา จะอยู่ตรงข้ามซอยพุทธบูชา ยี่สิบห้าทับหนึ่ง ร้านจะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูแล้วน่าทานมากๆนะครับทั้งไส้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแล้วก็น้ำซุปดูเข้ากันเข้ากันเลยนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับว่ามีโอกาสนะไปลองชิมนะครับแล้วก็ลองพิมพ์เข้ามาทางคอมเมนต์ของพวกเรานะครับว่าอร่อยสมชื่อจริงหรือเปล่านะครับและสำหรับในช่วงท้ายนี้นะครับปิดท้ายกันที่โครงการ ดี Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต by MQDC เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
มีมีพี่คนหนึ่งแกเป็นล่ามภาษามือแกได้ดูโทรทัศน์โทรมาหาเลขาผม เลขาผมว่าเออนี่โครงการนี้ดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยเออคนพิการจะได้มีรายได้แล้วก็คนพิการจะได้ช่วยปลูกป่าช่วยทำมีประโยชน์เลยให้เลขาผมโทรไปปรึกษา
ก็ชุมชนนี้เป็นเครือข่ายของทางสมาคมผู้พิการของจังหวัดปทุมธานีครับ มีการติดต่อเข้าไปหลังจากที่ทางนี้เขาเห็นโครงการ แล้วก็พอเราลงมาแล้วก็พบว่าทั้งตัวของบริบทพื้นที่แล้วก็ตัวอะไรเนี่ยมีความน่าสนใจในการส่งเสริม แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือครับ
กลุ่มจังหวัดปทุมคนพิการเนี่ยมันเป็นสภาคนพิการทุกประเภท ส่วนมากอาชีพที่ยืนที่ก็ทำกันทุกวันเนี่ยก็ค้าขายเช่นขายลอตเตอรี่ขายของชำขายของอะไรอยู่ในบ้านเนี่ยมีคนอยาก <laughs> อยากได้ก็หนึ่งได้เงินด้วยครับสองก็ได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย
เนื่องจากว่าโครงการเราเนี่ยเร่งด่วนในเรื่องของฝนที่เราอยากจะให้ปลายทางของต้นไม้เนี่ยทันในการปลูกที่ฝนฝนลงครับ เราก็เลยมองว่าควรจะมีเครือข่ายอื่นๆเนี่ยมาช่วยแบ่งครับถ้าเป็นเครือข่ายที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยน่าจะส่งกล้าไม้ได้เร็วกว่ากล้าไม้บอบช้ำน้อยกว่ารวมถึงค่าใช้จ่ายส่วนที่เราจะต้องไปลงกับค่าขนส่งเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเสียเยอะกลับมาในเรื่องของการที่จะนำเงินมาช่วยเหลือชาวบ้านได้เยอะขึ้นครับ
ภายในสามเดือนรายได้ไม่มีเลยแล้วก็ จะทำอะไรเสริมมันก็ลำบากอีก นี่โครงการนี้รู้สึกว่าขนลุกเลยนะคิดว่าคนพิการจะ เข้าไม่ถึงไงตรงเนี้ยเคยแต่ทำที่นั่งทำเฉยๆไม่คิดว่าจะมาลงปลูกผักปลูกอะไรดึงหญ้าอะไรอย่างนี้ มันผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับคนพิการ
ขอบคุณมากครับ นี่คือโครงการดีๆ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต by MQDC นะครับ เป็นโครงการที่ดีมากๆ ตอบโจทย์ทั้งในมุมของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเป็นโครงการที่ไม่ได้ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ต่อให้มีความบกพร่องทางร่างกายนะครับ โครงการนี้ก็สามารถตอบโจทย์แล้วก็ให้เงินเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ควรต้องส่งเสริมอย่างเต็มที่นะครับเอาละครับ นี่คือทั้งหมดสำหรับรายการในวันนี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ เวลาเดิมบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง TNN ช่อง สิบหก กับพารู้พารวย ท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็ไปที่ Facebook นี้ครับ พารู้พารวยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ช่วงนี้ผมอีกบรรพตพร้อมกับทีมงานลากันไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ